ชีแท็กของพี่แตมค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะน้องตะวาได้ปลาหมึกสีชมพู ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้ Papapha จะพาทุกคนนะคะมาเยี่ยมชมค่ะห้องเรียนที่ Papapha เป็นครูละวีนะคะที่โบสถ์คริสตจักรหนองจอกนี่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะรอเด็กๆมากันประมาณสิบโมงนะคะ Papapha มาก่อนเพื่อจะมาจัดห้องเรียนให้พร้อมนะคะเพื่อให้เด็กๆทุกคนนะได้เข้ามาเรียนกันในวันอาทิตย์นี้ค่ะ พระเจ้าก็ส่งส่งพระเยซูมาเพื่อช่วยเราให้เราได้เข้าไปถึงพระเจ้า ค่ะพอเราสอนเสร็จแล้วนะคะเราก็มีสีนะคะแล้วก็ภาพวาดนะคะน้องๆระบายด้วยค่ะ พอเราระบายสีเสร็จใช่ไหมคะเราก็จะให้น้องๆเขียนชื่อของแต่ละคนแล้วเราก็จะโชว์ผลงานนะคะขึ้นบนกระดานนะคะในแต่ละอาทิตย์ด้วยค่ะการที่เราจะโชว์ขึ้นไปนะเราก็จะใช้ตัวนี้เลยตัวช่วยของ Papapha นะคะเป็นกาวแท่งสติกโก้นะคะพิเศษสุดๆเลยค่ะไม่เหมือนกาวทั่วๆไปนะคะเพราะว่าเป็นกาวสามารถที่จะเปลี่ยนจากกระดาษธรรมดานะคะกลายเป็นกระดาษโน้ตมีกาวค่ะพิเศษยังไงนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะว่าจะติดแล้วเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะเราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะหมุนเป็นง่ายๆนะคะและเราก็สามารถที่จะเอาไปแปะได้ทุกพื้นผิวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจอคอมกระเบื้อง แปะแล้วนะคะพออาทิตย์ถัดไปเราก็สามารถที่จะลอกแล้วก็แปะอันใหม่ได้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะแปะให้ครบเลยนะคะ สามารถแปะแผ่นกระดาษ เอ สี่ แผ่นใหญ่แบบนี้ได้เลยค่ะเห็นไหมสะดวกสบายมากๆ นี่นะคะแล้วมันก็จะไม่เลอะมือเลยพอเราเปิดฝาออกมานะเราทานะก็สามารถติดได้เลยเห็นไหมไม่เลอะมือเลยอู้ที่ที่เต็มที่เต็มทำไงคะลอกออกมาค่ะ ลอกออกมาติดฝั่งนี้โอเคเห็นไหม ติดผลงานเพิ่มเติมสวยงามมากๆเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะลองมาติดผลงานในอาทิตย์ถัดไปนะคะให้ดูนะคะอ่ามา ใช่อ่ะมาทางนี้ติดเลยใช่ค่ะให้ทั่วๆค่ะรอบๆดีมาก ใช้งานง่ายมากๆนะคะแล้วก็เด็กๆสามารถช่วยกันได้ค่ะเห็นไหม เพราะว่าเราทากาวไปแล้วค่ะลอกติดได้ตามพื้นผิวต่างๆแล้วเราก็ไม่ฟิกว่าจะต้องเป็นกระดาษแผ่นเล็กอีกต่อไปค่ะแผ่นใหญ่ๆก็สามารถติดได้ด้วยค่ะใช่ค่ะพอเราติดเสร็จแล้วนะคะเราสามารถลอกออกแล้วไม่มีร่องรอยกับพื้นผิวด้วยค่ะนี่นะคะถ้าน้องๆอยากซื้อกาวแบบนี้นะก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน บี ทู เอส นะคะแล้วก็ร้านเครื่องเขียนชั้นนำทั่วไปนะคะมีขายอย่างแน่นอนนะคะไปหาซื้อกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็มาถึงการแจกของรางวัลนะคะสำหรับเด็กๆที่ระบายสีสวยนะคะ นี่นะคะผลงานของน้องๆนะคะ ถ้าใครทำแล้วก็สวยถูกใจนะคะ ได้รับการโหวตเป็นที่หนึ่งนะคะ เราก็มีของรางวัลให้ด้วยค่ะ เป็นสกุชชี่แท็กของพี่แตมนะคะ แล้วก็เป็นสกุชชี่ปลาหมึกนะคะ ใครจะได้อะไรไปนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะน้องก้าวนะได้สกุชชี่แท็กของพี่แตมค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะน้องเก๊ค่ะ โอเคได้นะคะปลาหมึกสีฟ้า โอเค อ่ะไม้มาค่ะ แต่ว่ากลับแล้วเหรอ น้องไม้นะคะ ได้สกุชชี่แท็กของพี่แตมค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะน้องตะวาได้ปลาหมึกสีชมพู ขอบคุณค่ะ ก็แต่ละอาทิตย์นะน้องๆจะได้คนละหนึ่งชิ้นนะใครที่ระบายสวยสุดอาทิตย์ละหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ แต่อันนี้เรามาแจกนะให้เห็นเนาะถ้าน้องๆอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้เหมือนกันนะคะ ยังไงคลิปนี้เปาพาไปแล้วค่ะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ Papapha ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ
ปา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 ภา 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 ปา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 ภา